ถัมภ์ ในฐานะ ประธานคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่ง Olympic Day สองพันยี่สิบสาม ท่านพลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พลตำรวจโทชัยวัฒน์ โชติมา รองประธานคณะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการ จัดงานวิ่ง Olympic Day สองพันยี่สิบสาม และคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่ง Olympic Day สองพันยี่สิบสาม ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าเขต อาทิ ท่านชูศักดิ์แม้นพิมพ์ ท่านยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์ ท่านพนมโพแก้ว ตลอดจนท่านพลเอกดรชินวัฒน์แม้นเดช นายกสมาคมกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดจนเยาวชนนักกีฬา อาชีพและสมัครเล่น เจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่เคารพทุกท่านครับ กับผมร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัด ในนามจังหวัดกาญจนบุรีกับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พร้อมทั้งนักวิ่งที่เดินทางมาทั่วประเทศ ตลอดจนพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกคน ที่ตั้งใจมาร่วมกิจกรรม อันเป็นงานประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้ต้อนรับนักวิ่งทุกท่านกว่า ห้าพัน คนในวันนี้ กิจกรรม Olympic Day สองพันยี่สิบสาม มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองวาระสถาปนาของคณะกรรมการโอลิมปิกประเทศหรือ International และ ให้คน หันมาสู่การรักษาสุขภาพ การออกกำลังกายการรับรู้กีฬา โอลิมปิกเยาวชนรวมถึง ทำโอลิมปิกปลูกฝังการออกกำลังกายรู้ความรักที่มี นี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้ไปสู่ภูมิภาคส่งเสริมการกระจายพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงกีฬาให้เป็นวงกว้างอีกด้วย จังหวัดกาญจนบุรีของเราทางทิศตะวันตกของประเทศมีพื้นที่ทั้งสิ้นสิบสองไร่ มีพื้นที่ใหญ่ ของประเทศ จากจังหวัดนครราชสีมาและเชียงใหม่ การปกครองเป็น สิบสาม อำเภอ เก้า ตำบล เก้าร้อย บ้าน และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่ง ประกอบ เรามีช่องทางธรรมชาติและช่องทางถาวรผู้ทำอำเภอเมืองและด่านปนด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขะ ช่องทางธรรมชาติมี สิบสาม ช่องทาง มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คนเศษ ปัจจุบันต้องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามา ให้จังหวัดของ ห้าร้อยหกสิบหก ท่องเที่ยวมากเป็นอันดับสาม